ค่ะ แนะนำตัวก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ หมอเชอรี่ค่ะ วิราชลักษณ์ธนงศักดิ์สกุล เพื่อนๆคงรู้จักดี เชอรี่รู้โลกรู้ <laughs> สำหรับศิริราช99 ถ้าพูดปุ๊บจะนึกออกแค่ กัลยาณมิตรค่ะ กัลยาณมิตร จริงๆพูดยากว่าจะฝากอะไร พวกเรารู้จักกันมา เกินครึ่งชีวิตค่ะ เกินครึ่งชีวิต แล้วที่เหลืออยู่น่าจะเหลือไม่ถึงครึ่งชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย ลี่จะไปทุกครั้ง ไม่ว่าเพื่อนๆจะนัดทำอะไร ไม่ว่าจะติดภารกิจอะไร ต่อให้กระดูกหักก็จะซ่อมแล้วมา <laughs> อยากฝากว่าพวกเราเหลือเวลากันอีกไม่ถึงครึ่งชีวิตค่ะ ถ้ามีโอกาสอยากให้พวกเราได้มาจอยกัน แล้วก็มันมีความสุขอย่างที่ ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดนะตอนนี้ได้ แต่อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสในทุกๆครั้ง และเหมือนที่จุนบอกว่า รวมกันไม่ว่าจะทำอะไร มันก็คือความสุข แล้วมันก็มากมากจริงๆ ครั้งหน้า ครั้งนี้เราทุกครั้งเราผ่านมาหลายครั้งแล้ว แต่เราจะมีครั้งหน้าอีกแน่นอน แล้วก็ขอบิวใครที่ยังไม่มาไม่ว่าจะติดภารกิจอะไร ขอให้มา แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่า มันคือกัลยาณมิตร ความรู้สึกนี้ยิ่งแก่ยิ่งหาไม่ได้แล้วค่ะ หาไม่ได้อีกแล้วในการที่เราจะเข้าสังคมกับใครที่เหมือนกับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ขอเชิญชวนให้มาทุกครั้งที่เราจัดแล้วจะรู้ว่าความสุขที่นอกเหนือจาก ความสุขมันคืออะไร <laughs> เดี๋ยวพบกันค่ะ